สวัสดีค่ะ หวัดดีหวัดดี วันนี้นะฮะฟ้ามืดมัวนะครับ ฝนเมื่อคืนนี้ฝนตก นะฮะฝนตกทั้งคืนเลย ฝนตกนะฮะฝนตกยังไม่เท่าไหร่ นะฮะฝนตกไม่เท่าไหร่หนาวด้วยนะครับเมื่อคืนนี้นะฮะ ฝนตกแล้วหนาวโอ้ยทีนี้ก็เล่นเอาซะไอ้นี่เลยนะฮะ ไม่สบายเลยนะครับ ดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับ เห็นก็บอกว่าจะฝนจะตกอีกหลายวันนะฮะอากาศครึ้มๆนี้อีกหลายวันนะครับ ก็น่าจะประมาณ 2-3 วันนะฮะ 2-3 วันนะเห็นเขาว่า นะครับ ทีนี้พอ จากที่อากาศร้อนๆนะครับจากที่อากาศร้อนๆทีนี้ พอมาเจอฝนด้วยนะฮะแล้วเจออากาศเย็นด้วยเมื่อคืนโอ้โหไปเลยครับนะฮะ ร่างกายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะนะครับ ถ้าไม่ดูแลสุขภาพนั้นเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะจ๊ะ ไปไปไป นะฮะ อากาศก็เย็นนะครับ อากาศก็เย็น ฟังเสียงพิณไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันหน่อยจ้า